สอนวาด Emporio Ivankov จากเรื่อง One Piece by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดส่วนหน้าก่อนค่ะ หน้าของเขาจะใหญ่กว่าส่วนลำตัวมากๆนะคะ ก็วาดมาลักษณะกึ่งๆหกเหลี่ยมแล้วมีลูกศรตรงข้างล่างนะคะ จากนั้นขีด เส้นตรงมาแบบนี้นะ แล้วก็จากนั้นวาดปากด้วยส่วนโค้งแบบนี้ค่ะ จากนั้นขีดปากขึ้นไปเป็นลักษณะของรูปหัวใจค่ะ แล้วก็วาดดวงตานะคะ สองข้างค่ะ จากนั้นนะคะคิ้วจะโก่งๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จมูกประมาณนี้ ที่ตาจะมีเมคอัพนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆบนและล่างค่ะ ใส่ริ้วรอยนิดนึงนะคะ จากนั้นก็มาวาดปากค่ะ เริ่มจากขอบปากบนค่ะ แล้วก็ฟัน ขีดฟันเป็นร่องมาแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งเป็นลิ้น จากนั้นก็วาดริมฝีปากล่างค่ะ แล้วก็ฟันล่าง ทีนี้นะคะมาวาดในส่วนของแนวเส้นผมนะคะ ผมจะเป็นผมทรงอาโฟค่ะ หยิกๆหน่อยนะคะ วาดมงกุฎเติมขึ้นไปข้างบนค่ะ จากนั้นวาดสร้อยไข่มุกนะคะ ขีดเส้นล่างและเติมไข่มุกกลมๆลงไปแบบนี้ค่ะ ต่อด้วยคอเสื้อนะคะ ขีดกว้างมาแบบนี้เลยค่ะ จะแหวกลึกนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงอกนะคะ แล้วก็จะมีตาสัญลักษณ์ ของโจรสลัดอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นรูปหัวกะโหลก จากนั้นนะคะมาวาดตัวปกคอเสื้อค่ะ แล้ววาดชุดลงมาเป็นลักษณะของชุดว่ายน้ำวันพีชนะคะ และขาค่ะ ต่อด้วยวาดแขนนะคะ งอแขนมาเท้าสะเอวนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือค่ะ เราจะมาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำ หรือปากกาลูกลื่นสีดำก็ได้ค่ะ ตัดตามเส้นที่เราร่างนะคะ สามารถปรับแต่งเส้นร่างให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็เราก็ตัดเส้นให้มันสวยขึ้น แล้วก็สมส่วนมากขึ้นได้เลยค่ะ มารู้จักประวัติคร่าวๆของ Emporio Ivankov นะคะ มีอีกชื่อหนึ่งว่าอิวะค่ะ อดีตเคยเป็นราชินีของอาณาจักรคามาเบกะค่ะ มีรูปร่างที่ใหญ่โตผิดปกติมาก โดยเฉพาะส่วนหัวที่อาจจะมาจากความสามารถในการเปลี่ยนฮอร์โมนของเขานะคะ แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนร่างกายให้เป็นผู้หญิงได้ โดยสภาพร่างกายจะเปลี่ยนไปทั้งหมดยกเว้นทรงผมอัฟโฟสีม่วงของเขานั่นแหละค่ะ ด้วยนิสัยที่แปลกชอบพูดขัดกันไปมาของเขา อาจจะมาจากการมีสองเพศของเขาก็เป็นได้นะคะ นิสัยอีกอย่างของเขาก็คือมักจะเรียกคนอื่นด้วยคำพูดที่คนอื่นดูเป็นเด็กมากค่ะ ก็เดาได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากแล้วค่ะ สำหรับอีวะนะคะ เขามีฉายาว่าราชินีแห่งกระเทยอีวะค่ะ เป็นบุรุษแห่งปาฏิหาริย์และมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ค่ะ มีตำแหน่งผู้นำระดับหัวหน้ากองกำลังปฏิวัตินะคะ ผลปีศาจที่มีก็คือโฮรุโฮรุหรือผลฮอร์โมนค่ะ มีความสามารถในการเปลี่ยนฮอร์โมนในร่างกายสิ่งมีชีวิตทุกชนิด อาวุธของเขาก็คือดวงตาที่วิ้งค่ะ สำหรับสถานะปัจจุบันนะคะ เขาคือนักโทษที่หายสาบสูญจากระดับเลเวล 5 ถึง 5.5 ค่ะ มีรหัสนักโทษก็คือ A.16582 ค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของอีวะให้มากกว่านี้นะคะ ให้ลองไปดู anime และอ่านมังงะเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Emporio Ivankov ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะ